สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาไปเก็บเห็ดตาโล่กันนะคะ ที่ดงโล่นะคะ
ตัดกัน
อยู่ที่บ้านกระจายเนาะทุกคน
นี่ส่งกำแพงทุเรียนแล้วจักหน่อยก็มาถ่ายรูปแล้ว
ก็การเดินทางก็ลำบากนิดนึงนะคะ เนื่องจากฝนตกนะคะ แล้วก็คนไปเยอะนะ ถนนก็ค่อนข้างที่จะเละนิดนึงนะคะ อย่างที่เห็นตามภาพเลย
ทางมันแน่นหมดแล้วฝนตกไปซื่อ
โอ้ยทางพี่น้องเอ้ยทาง เสียว ทางดีๆมากๆก่อนมา
คือกัน แล้วแห้งมองโค้ง
และตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ นี่นะคะ รถของคนที่มาเก็บด้วยกันนะคะ หลายคนจากหลายบ้านเนาะก็
แม่บวชอันนี้มันเป็นพญออด
มันเชื่อมหลายหมู่บ้านนะคะทุกคน
เรียนอยู่ที่วัด
ถ้าใครไม่เคยเข้ามานี่คือหลง หลงแน่ๆนะคะ เข้าทางนึงจะไปออกอีกทางนึงเลย จะไปออกอีกหนึ่งหมู่บ้านเลยนะคะ ป่าค่อนข้างจะกว้างนะ อันนี้เราก็อาศัยว่ามากับคนที่เคยมานะคะ ครั้งแรกเหมือนกันนะคะ
หน้าตามัน ได้แล้วบ่ ใช้เบิ่งนะ
นี่เด้ดอกเห็ด
มันอยู่จังไหนหั่น หุ่นเด็ดเหลืองเหลืองเออเอาอยู่บ่นะ เอามาเอามา ง่ายเลยเด้ เอ้ยแต่มันกินไปแล้วครึ่งต้นอ่ะ มามามาเอาไปเดียว
เลย
พลาดแล้วลืมกดถ่าย
<laughs> เสียใจค่ะ
ซึ้งเลย
พูดพูดพูด
เห็ดไข่
เห็ดปวก
เห็ดปวกเห็ดปวก
ปวกปวก
เห็ดปวกดอกเดียวอีกละ
อืม
แค่นี้เดี๋ยวตามมานำ
ใส่ดูดิ
เออเออเออ
มาดูดิ
บอกได้จะให้เก็บเสื้อตา ผลงาน
อะไรหรือ ขึ้นขึ้น
จะไปเหยียบเห็ดเขาอีกด้วยบาทเนี่ย
โอ้โลเอเล่อยู่นี่
เขาสิจมข่อยเด้อ
ถ้ามันมีมันก็สิเป็นจังซี่
เป็นแปลนอยู่รถแม่นบ่
เออคันเราเห็นมัน
อ๋อ
นี่นะครับทุกคน
คันมันมีเห็นดอกเดียว
เฮ้ย
เคลียร์เข้าไปอีกว่า
ที่บ้านแล้วต้น
อันนั้นอันเข้าไปอีกมันมีอยู่
นั่นน่ะมีอยู่
เออแม่นนี่ ทิมมีทิมมาจากข้างนั้นเลยเฮ้ย
นี่
นั่นดีนะ
กระตาเพิ่นเหยียบมุนไปอยู่สิ
โอ้เห็นไหม เอา
เลยเก็บเลยเก็บเลย
ที่ นี่
เคลียร์ไปเคลียร์ไปข้างๆน้ำมัน
ดูแนวนี่
อืม
เก็บเลยเก็บเลย
มันจะสุกแล้วต้น โอ้ยมุนละวันเลย เอาเอินไปโลด
เสียงไฟแล้วนะ
โอ้ยมันก็เป็นอะไร เขาก็เป็นบุญแม่นบ่
เขาก็ออก เออ
สูกูหลง สูสูกูหลง
โอ้โหผู้ว่ามากหมด
เห็นเอง
ไข่
เห็นเอง
ไข่อีหลี
ลองเขียนของอื่นดูดิ น้อยนิด อันน้อยนิด อุ้ยเสียงเพิ่น โอ้โห ไข่ เปิด ดอก
ทางหลอดเขาจะไปได้ไหมคนบักหลาย แต่ว่ามาพอถึงอยู่เลย
ซื้อนี่ว่ามีมูมีพวกเนาะศูนย์
นี่หนัง
เฮ้ย เฮ้ยแก้วจ้ะ นี่มันตรงนี้มูติแถวนี้ หาหมู
เห็นสักดอกเลย
ลูกไอ้เหลืองเหลือง มาเด้อ ไม่ค่อยไม่ค่อยจะเหยียบไปมั่ง
เอานั่น
โอ้ยดอก
นั่น
ไอ้จะถ่าย
อุ้ยเป็นกระจุกเลย
เออ
ติดจากไปดอกจังหมา
ถ่ายแล้วเหรอ
ไปแล้วไปแล้ว อุ้ยป่านี้มีแต่ดากใหญ่
มันดอกไม่ดากเลย
ผู้ใดมาบอกห้องนี้ก็
ๆอุ้ยยุงกัด
นี่นะเขาก็ได้อยู่ด้วยเนี่ย
เราเพิ่นมาเคลียร์ก่อนเฮา มาเคลียร์ก่อนเฮา
นั่นดิ แล้วก็
หมุนอุ้ยปุ้ยเลยเหยียบ
มันใส่บ่ละเนี่ย มันใส่บ่ละเนี่ย มันสิเบื่อ
ว่าหูล่ะ
ดอกใหญ่ๆดอกใหญ่
ข่อยได้ห่มเดียวข่อยแล่นมาลัดหมู่เจ้า
ลัดยังหูยินเสียงมาบอกว่าเอิ้นเฮ็ดหยังก็ยังว่าอยู่พุ่น
ๆใหญ่ๆ
ไอ้โสก็ได้พูดเท้าผมเดียวเลยนี่ ผมเดียวคนหาคนคือบังรถ
เออเหยียบ อืมดอกใหญ่พร้อมนะ
อืมดอกใหญ่ๆด้วย
เห็ดตะโลนะจ๊ะหุ่น ครึ่งตาล่ะ
ทั้งเห็ดดอกเห็ดไม่ดอก
โอ้ยโสก็ได้เต็มมือแล้วเมื่อกี้นี่ แต่ละ เฮ้ยโส
ดอกเดียว
อืมสองดอกคู่กันมันจะมีอีกบ่
นี่วุดดอกไงอยู่ได้ไหมวุด ดอกไงอยู่เด้
อืม เจ๊ดอกแดงมันกินได้ไหมอ่ะ
เจ้าว่าเฮ็ดอิหยัง คุณได้เฮ็ดหยัง
นี่อยู่แถวนี้มีอยู่ เขี่ยเขี่ย เบื้อ เขาจะมาลัดเหยียบของเจ้า เว้ยเลยเว้ยเลย ตายตายตาย
ถึงเวลาที่ต้องเดินทางกลับแล้วนะคะ ทุกคนก็มารวมตัวอยู่ตรงนี้นะคะ หลายๆคนก็มากลับพร้อมกันเนาะ นี่นะคะ ได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ ทุกคนแต่ส่วนใหญ่คนที่เคยมานี่คือจะได้เยอะนะคะ เราวันแรกนะคะ เราได้นิดหน่อยนะคะ ทุกคนนี่ดูนะคะ เห็ดตาโล่หน้าตาเป็นแบบนี้นะ เหมือนลูกเงาะเลยนะคะ ทุกคน เขาจะเอาไป เขาเรียกอะไรไปป่นนะคะ
ไหนไหนไหนดูของของของเจ้าของช่องเลยค่ะ
ป่นเห็ดตาโล่นะคะ นี่ของเราได้แค่นี้นะจ๊ะ มือใหม่นะคะ นี่นะคะ หลังจากได้มาเราก็นำมาล้างน้ำนะคะ มาตัดขาแบบนี้นะ แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ได้นะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราจะไปใหม่นะคะ ทุกคนเราจะไปลองอีกครั้งเนาะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ